วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ ตำนานผีนางตะเคียน กับเรื่องเล่าในอดีต นางตะเคียนเป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผีผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน โดยตามบริเวณผืนป่าที่ผีนางตะเคียนสิงสู่อยู่นั้น จะดูสะอาดสะอ้านเหมือนกับว่ามีคนมาปัดกวาดอยู่เสมอๆ เช่นเดียวกันกับที่การมีคนอยู่อาศัยในบ้าน ก็มักจะต้องทำความสะอาดหน้าบ้านของตนเองให้สะอาดดูดีอยู่ตลอดเวลา ว่ากันว่า นางตะเคียนจะเป็นผีผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวย หมดจดงดงาม ผมยาว ห่มสบาย ใส่ผ้าถุง หรือบ้างก็ว่าเป็นผีผู้หญิงที่แต่งกายเหมือนกับสาวบ้านป่าทั่วไป ผีนางตะเคียนเป็นผีจำพวกหวงที่อยู่อาศัย และจะดุร้ายมากหากมีใครรุกรานที่อยู่ของตน ในสมัยก่อนนั้นจะมีการขุดต้นตะเคียนทั้งต้น หรือนำไม้ตะเคียนมาใช้ทำเป็นเรือ หรือนำมาใช้สร้างเป็นบ้านเรือนสำหรับการอยู่อาศัย โดยผู้คนที่มีความเชื่อในเรื่องผีสางนางไม้ก็จะเชื่อว่าต้องทำพิธีบวงสรวงเพื่อขออนุญาตนางตะเคียนซะก่อน โดยทั้งนี้เมื่อต้นตะเคียนถูกนำมาแปรสภาพเป็นยานพาหนะ เช่นเรือ หรือใช้ปลูกสร้างเป็นบ้านเรือนแล้ว นางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนั้นก็จะเปลี่ยนสถานะตามไปด้วย เช่น หากเป็นเรือ นางตะเคียนก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือ หรือหากเป็นบ้าน นางตะเคียนก็จะกลายเป็นเจ้าที่เจ้าทาง หรือผีบ้านผีเรือน เคยมีบทความจากเรื่องเล่าเก่าแก่ ซึ่งเขียนขึ้นโดยนักหนังสือพิมพ์ชื่อดังท่านหนึ่ง ได้เขียนถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อของคนชอบเล่นหวย และผีนางตะเคียนเอาไว้ว่า ศาสตราจารย์พระยาอนุมานราชธนเคยบันทึกเอาไว้ในฟื้นความหลังว่า คนชอบหวยเมื่อเห็นสิ่งแปลกกว่าปกติก็มักนึกเห็นเป็นตัวเลขหวย ต้นไม้ใหญ่ต่างๆ ก็เชื่อว่ามีผีสางเทวดาสร้างวิมานอยู่ เมื่อเดินผ่านไปมีใบไม้ร่วงหล่นตรงหน้า ก็นึกว่าผีสางเทวดาบอกหวยให้ พอเห็นลวดลายอะไรก็กลายเป็นเค้าโครงตัวเลขหวย ยิ่งดูๆไป อำนาจของความนึกคิดอาจจะยิ่งทำให้เห็นเป็นตัวกอไก่ ขอไข่ แล้วก็เอาไปแทงหวย ถ้าถูกก็นำดอกไม้ธูปเทียน ผ้าสีแดง ผ้าสีชมพู หรือเครื่องสังเวยไปเซ่นไหว้ พอคนอื่นเห็นเข้าก็เชื่อตามแล้วบอกต่อ หรือชักชวนกันมาบูชากราบไหว้ เมื่อเอามือไปถูที่โคนต้นไม้ ถูไปจะมีร่องรอยลวดลายโผล่ก็จะตีความเห็นเป็นตัวเลขหวย หากมีผู้แทงหวยถูกก็รู้กันทั่ว แทงไม่ถูกก็เงียบๆกันไป การขอหวยมีสารพัดวิธี วิธีหนึ่งเรียกว่าแต้มหวย คนขอหวยต้องเขียนตัวหวยจนครบ 34 ตัว โดยมีถ้วยตะไลใส่น้ำหมึกดำหรือแดง และมีก้านไม้เล็กๆ เช่น ก้านธูปวางแช่ไว้ในถ้วย รวมถึงดอกไม้ธูปเทียนเครื่องเซ่นไหว้ และที่ขาดไม่ได้คือ ต้องเอาแผ่นกระดาษไปวางไว้ที่โคนต้นไม้ หรือที่อื่นๆที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ เวลาแต้มหวยมักเป็นเวลาดึก คนขอหวยจะจุดธูปเทียนบูชา อธิษฐานขอหวยจากผีสางนางไม้ แล้วก็กลับบ้านไป จนถึงยามเช้าก็จะกลับไปดู ถ้าเห็นหวยตัวใดบนกระดาษมีรอยหมึกติดอยู่ ก็ถือว่าผีสางนางไม้เมตตาให้หวยแล้ว สมัยยังเล็ก บิดาท่านอาจารย์พระยาอนุมานเคยเล่าให้ฟังว่า ข้างโรงเลื่อยจักรวัดพระยาไกร มีจอมปลวกขนาดใหญ่ ตอนดึกจะเห็นแสงไฟวาบวาบ เมื่อเข้าไปดูจึงได้รู้ว่ามีคนมาแต้มหวย ท่านก็ลองเอาก้านไม้จิ้มน้ำหมึกแต้มตัวหวยไป ซึ่งเคยได้ทำเช่นนี้อยู่หลายครั้ง เมื่อแต้มหวยให้แล้ว เห็นเครื่องเซ่นไหว้เป็นของกินดีๆ ก็หยิบเอามากิน บิดาท่านอาจารย์บอกว่า ไม่เคยเห็นคนเซ่นบูชาเฉลียวใจเลยว่า เครื่องเซ่นหายไปไหน ผีสางนางไม้หรือใครเป็นคนกิน หรือผู้ใหญ่เคยเล่าให้ฟังว่า ในสมัยก่อนมีต้นตะเคียนต้นหนึ่งอยู่ริมน้ำ เข้าใจว่าเป็นต้นตะเคียนใหญ่ริมคลองหลอดหลังวัดราชบพิตรที่โคนต้นถูกน้ำเซาะดินจนเห็นรากโค้งออกมาโกงโก้ ต้นตะเคียนลักษณะเช่นนี้เชื่อกันว่าจะมีผีนางตะเคียนเฮี้ยนสิงสถิตอยู่ และลือกันว่าตอนดึกๆ ถ้าใครไปจุดธูปเทียนบูชากราบไหว้เพื่อแต้มหวย แล้วทันทีนั้นนางตะเคียนก็มักสำแดงฤทธิ์ด้วยการกระโจนจากต้นตะเคียนลงไปในน้ำจะมีเสียงดังโครม คนอยากทดลองก็จะลองไปจุดธูปเทียนบูชา พอเจอปรากฏการณ์เช่นนั้นจริง ก็มักจะลือตามกันว่านางตะเคียนเฮี้ยน คือมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นกำลัง อีกทั้งยังให้หวยแม่น จึงมีทั้งคนที่อยากไปแต้มหวย และคนที่ครั่นคร้ามเกรงกลัว เมื่อกลัวกันเสียแล้วจึงไม่มีใครกล้าพิสูจน์ว่านางตะเคียนที่โจรลงน้ำมีรูปร่างเป็นอย่างไร จะเป็นผู้หญิงสาวแสนสวยไว้ผมยาวประบ่า นุ่งผ้าและห่มผ้าตามแบบที่เคยนึกกันไว้หรือไม่ จนถึงวันหนึ่งมีผู้กล้าขออาสาพิสูจน์ โดยที่ผู้กล้าเองก็ยังมีแต่ความกลัวจนต้องกินเหล้าย้อมใจให้เมา แล้วคว้าดาบคู่มือไปดักอยู่ที่ใต้ต้นตะเคียน รอจนมีคนมาจุดธูปเทียนบูชา ครู่เดียวก็เห็นตัวอะไรดำๆโจรลงน้ำ ชายผู้กล้าจึงเหวี่ยงดาบไปทันที แต่ไม่ถูกตัว ไพร่ไปถูกแค่หางขาดออกมาบ้างเล็กน้อย ซึ่งหางที่เห็นตรงหน้านั้น ทั้งผู้กล้าทั้งผู้ที่มาแต้มหวย ต่างเห็นตรงกันว่าเป็นหางตะกรวด รวมความคิดกันก็พอได้ความเป็นเหตุเป็นผลว่า ตะกรวดมันอาศัยอยู่บนต้นไม้ พอมีแสงไฟจากธูปเทียนผิดสังเกต มันก็ตกใจกลัวกระโจนหนีลงน้ำ ตำนานผีนางตะเคียนเฮี้ยนจึงจบลงตรงความจริงว่า มันก็แค่ตะกรวดตัวหนึ่งเท่านั้น ท่านอาจารย์พระยาอนุมานได้สรุปเรื่องหวยแล้วสอนว่าโลกเราต้องมีคนและสิ่งอื่นๆหลายอย่างต่างชนิด108ประกอบกัน ถ้ามีอย่างเดียวชนิดเดียวโลกก็จะไม่เป็นโลกที่เห็นกันทุกวันนี้ คำสอนของอาจารย์ทำให้ได้ความคิดต่อว่า เมื่อเห็นและคาดหวังสิ่งใดๆในจำพวก108อย่างนั้นอย่าเพิ่งไปตั้งความหวังและปักใจเชื่อว่า สิ่งนั้นที่เราเห็นมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้